ใต้ร่มพระบารมี 239 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ตอน คุณค่าประชาธิปไตย
ว้าว โอ้ คุณเวลาครับ นี่มันยุคไหนแล้วเหรอครับทำไมผู้คนถึงใส่หมวกกันทั้งนั้นเลยอะ
รัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 จ้า ร่มเย็น รัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงเวลาหนึ่งของประเทศไทย เนื่องด้วยผลพวงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประเทศทั่วโลกต่างประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ รวมไปจนถึงประเทศไทยด้วย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพยายามแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของชาติด้วยวิธีต่างๆ เช่น การควบคุมงบประมาณ ตัดทอนรายจ่าย ลดอัตราเงินเดือนข้าราชการ รวมถึงการลดจำนวนข้าราชการ ปรับปรุงระบบภาษี การเก็บภาษีเพิ่มเติม รวมทั้งส่งเสริมกิจการสหกรณ์ให้ประชาชนได้มีโอกาสร่วมกันประกอบกิจการทางเศรษฐกิจ
เป็นสุขก็เคยช่วยงานสหกรณ์ที่โรงเรียน โอ้โห นี่งานสหกรณ์เกิดขึ้นมานานขนาดนี้แล้วเหรอคะเนี่ย
อีกหนึ่งเรื่องราวอันเป็นที่จดจำในโอกาสฉลองพระนครครบ 150 ปี พุทธศักราช 2475 ทรงมีพระราชดำริให้คณะรัฐบาลสร้างสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์ หรือสะพานพระพุทธยอดฟ้า เชื่อมกรุงธนบุรีกับกรุงเทพ พร้อมทั้งจัดตั้งพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ปฐมกษัตริย์แห่งจักรีวงศ์ และในโอกาสเฉลิมฉลองครั้งเดียวกันนี้ ยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างโรงมหรสพที่ทันสมัย เป็นของขวัญแก่ประสบนิกรชาวไทย ไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ พระราชทานนามเป็นที่ระลึกว่าศาลาเฉลิมกรุง ทรงปฏิรูปมหาวิทยาลัยโดยสร้างกลไกในการปฏิรูปทั่วทั้งแผ่นดิน นับเป็นครั้งแรกของผืนแผ่นดินไทยที่ผู้หญิงและผู้ชายได้รับความเสมอภาคทางการศึกษา ด้วยการเปิดรับนิสิตหญิงเข้าเรียนเตรียมแพทย์เป็นรุ่นแรก ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชบัณฑิตสร้างหนังสือพระพุทธศาสนาสำหรับเด็กเป็นพระองค์แรก และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญในรัชสมัยนั่นก็คือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามเมื่อปีพุทธศักราช 2475 นับแต่ช่วงเวลานั้นประเทศไทยจึงเปลี่ยนผ่านจากการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ที่พระราชทานให้แก่ผองพสกนิกร จึงยังคงเป็นที่จดจำรำลึกตราบเท่าทุกวันนี้